สวัสดีครับพี่น้องครับ KruThanพาทำมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ตามที่สัญญากับพี่น้องไว้ว่าสิเฮ็ดคลิปกับเกี่ยวกับของ วิตามินนะครับ ที่ใส่ในฟาร์มนะครับ ที่ใส่กับลูกหมูแรกเกิดนะครับเนาะว่า เฮามีวิตามินหยังแหน่ที่ใส่ในฟาร์มของ KruThan นะครับ ต้องพูดก่อนเนาะฟาร์มหมู KruThan เป็นฟาร์มน้อยๆครับเป็นเกษตรเงินออมนะครับ พี่น้องครับเลี้ยงหมูแม่พันธุ์4โตนะครับเนาะตอนนี้มี4โต แล้วก็ตอนนี้มีลูกหมูเกิดนะครับ แม่หนึ่งนะครับ ได้ลูก6โตครับพี่น้อง บ่ได้หลายครับ เป็นแม่ใหม่แล้วก็โดยที่ เกิดปกติหมูก็จะให้ลูกดกอยู่ครับ แต่ คำว่าแม่ใหม่แม่เก่าก็อาจสิบ่ได้เกี่ยวกันนะครับ อยู่กับที่ว่าเฮาจับสัตว์ในช่วงที่เขาเป็นสัตว์เนี่ยเฮาจับสัตว์แม่นบ่นะครับ ในช่วงระยะของเขาตกไข่นะครับ แล้วเฮาเอาตัวผู้มาผสมนะครับ คอกนี้นะครับเป็นการผสมจริงนะครับ ใส่พ่อพันธุ์นะครับ ใส่พ่อหมูมาจากฟาร์มอื่นนะครับ มาผสม แต่ ระยะนี้นะครับ พี่น้องในช่วงนี้ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่นะครับเนาะ มันก็มีโรคภัยเข้ามาหลายนะครับ แม้แต่ผู้ที่เขาสิมาเยี่ยมมาเบิ่งลูกหมูน้อยนะฮะ คุณครูเองก็บ่อนุญาตให้เขาฟาร์มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรค PRRS นะครับ PRRS นะครับสำหรับหมูนี่มันกำลังระบาดเลยนะครับเนาะ ก็เลยป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็เลยมาตามคำสัญญาที่บอกว่า ลูกหมูน่ะสิได้ประมาณ10 12มื้อแล้ว29 30มื้อนี้วันที่13กะมันคลอด29นะครับเนาะ13 13 14 15มื้อ นะครับเนาะคุณครูก็สิต้องมาตอนแล้วครับ มื้ออื่นนะครับมื้อนี้คุณพ่อ บ่สะดวกมาจับซอยเพราะว่าไปตัดผักกระถินให้แพะอยู่นะครับเนาะคุณครูเองก็มีภารกิจครับก็เลยวันนี้จะทำวิตามินให้เขาก่อน มื้ออื่นเวลาเขาตอนเขาก็จะได้ฉีดยาหลายโตก็เลยลดวิตามินลงไป มื้อนี้ก็เลยอยากแนะนำพี่น้องเรื่องของการใช้วิตามินนะครับเนาะ ว่าวิตามินที่เขาใส่ในฟาร์มหมูฟาร์มแพะ ที่ของ ฟาร์มของ KruThanพาทำเนี่ยครับเฮ็ดอีหยังแน่มีวิตามินอย่างแน่นะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องฮะ สำหรับหลักๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับสิเป็นวิตามินนะครับเขาเอิ้นวิตามินคาโตซานนะครับเนาะ เป็นคาโตซานนะครับเป็นกลุ่มของวิตามิน B12 นี่แหละครับ เป็นซอยในเรื่องของไปซอยให้หมูเฮานี่เจริญเติบโตนะครับหมูตัวใดแคระแกร็นหรือว่าตัวใดที่มันป่วยนะครับเนาะเราสามารถใส่วิตามินคาโตซานตัวนี้ได้ครับ แล้วก็มีวิตามิน B12 นะครับ B12 นะครับเนาะ เดี๋ยวคุณครูสิมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นวิตามิน AD3E นะครับพี่น้อง AD3E ให้ดูใกล้ๆหนึ่งนะอันนี้ AD3E แล้วก็ อันนี้จะเป็นคาโตซานครับพี่น้องเป็นคาโตซานครับ วิตามินแล้วก็เป็นวิตามิน B12 นะครับเนาะ ว่าพูดถึง B12 เลยละกันครับ B12 คุณครูหลักๆคุณครูเอามาใส่กับแพะนะครับเนาะเพราะว่าแพะจะเป็นพวกขาอ่อน ขาบ่มีแรงนะครับก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยครับเป็น B12 นะครับเนาะ ฉีดนะครับคุณครูฉีดตามน้ำหนักครับใส่ในหมูก็ได้ฮะเนี่ยเขาเป็นว่าใช้ในหมูก็ได้หมูแม่พันธุ์หรือดูอัดตัวใดที่เฮามองว่าเขาสูบพร้อมกินอาหารว่าเก่งก็ใส่ ก็ฉีดวิตามินได้นะครับมันเลือกใส่ได้หลายอย่างครับ การสิใส่ก็คือไปเบิ่งโรคซะก่อนเบิ่งอาการของหมูซะก่อนนะครับเนาะว่า หมูหรือแพะเฮาเนี่ยเป็นแบบใดต้องการวิตามินอีหยังเฮาก็จังฉีดเข้าไปครับแล้วก็อย่าลืมเบิ่งนะครับเนาะในการใส่ นะฮะ เอาฉลากนะครับมันจะมีฉลากบ่งใส่อยู่นะครับพี่น้อง นี่ฮะ เนี่ยฉลากแบบนี้นะครับเนาะเขาจะติดมาอยู่กับ จะติดมาให้อยู่ ในกล่องของยาอยู่แล้วครับเขาไปเบิ่งว่าเขาใส่จากซีซีสำหรับ หมูสำหรับแพะสำหรับม้านะครับ แล้วก็สำหรับไก่เป็ดก็วิตามินพวกนี้ก็สามารถใส่ได้คือกันครับพี่น้องครับ หลักๆมื้อนี้คุณครูสิฉีดตัวนี้ให้เขาครับ ฉีดคาโตซานนะครับเนาะ คาโตซานนี่ใส่สำหรับอย่างแน่สำหรับ หมูสำหรับแพะนะครับสำหรับแกะวัวควายเป็ดไก่ได้นะครับหมาคุณครูก็ฉีดตัวนี้ด้วยกันครับ นะแล้วก็ ใส่ในกรณีของแพะ หมูป่วยก็ได้ครับหมูที่ช่วงอยู่ในของการรักษา อาการป่วยบ่แม่นตอนป่วยได้ฉีดนะครับป่วยเดี๋ยวเขาก็ฉีดยาลดไข้อย่างปกติหลังจากที่เขาพักฟื้นร่างกายครับเราก็เสริมด้วยตัวนี้เข้าไปนะครับ เขาใส่อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะครับคุณครูดูแป๊บหนึ่งครับ ครับผมครับขนาดการใส่ก็ใส่ประมาณ1 ซีซีครับ1 ซีซีต่อน้ำหนักหมูสัตว์นะครับ10 กิโล นะครับมื้อนี้หมูน้อยบ่ทันพอ10คุณครูสิฉีดแค่ 0.5 หรือครึ่งซีซีครับให้กับหมูน้อย นะให้หมูน้อยนะครับเนาะ เป็นหยังจังฉีดให้มันพี่น้องเห็นหมูอ้วนดีอยู่เลยครับ แต่ก็ฉีดบำรุงร่างกายนะครับเพราะว่าหนึ่งเราทำหมู บ่ว่าสิเป็นหมูขุนนะครับหมูขุน ขุนเองแล้วก็ ต่อช่วงนี้ของคุณครูนิเทศผลิตลูกหมูขายให้กับเกษตรกรที่เพิ่นมารับซื้อนะครับหมูเฮานี่ไปขุนต่อนะครับเนาะแล้วเราก็ต้องผลิตของหรือผลิตสินค้าหรือผลิตลูกหมูเนี่ย ให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันแข็งแรงนะครับเนาะ ผู้เพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อเพิ่นก็สิได้บอกต่อ บอกปากต่อปากนะครับหมูเราก็เป็นที่ต้องการซึ่งอันนี้ หมูคอนคู่คอร์ดบหลายครับ แต่ว่าผู้ต้องการนี่หลายขนาดเกินความต้องการ ความต้องการเกินสินค้าคุณครูแล้วเพราะว่าคุณครูผลิตบ่ทัน แต่ว่าสิ้นเดือนนี้ก็มีหมูแม่คลอดอีกวันที่29พฤศจิกายนนะครับก็สิมีคลอดอีกแม่นึง แต่กะ มีผู้มาสนใจแล้ว <laughs> ลงซื้อจับจองไว้แล้วนะครับเนาะเป็นหมูบ้านๆเท่านี้ครับราคาเกษตรกรนะครับ ราคาเกษตรกรนะครับจับต้องได้เอาไปเลี้ยงมีกำไรเพราะว่าเขาเองเขาก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งคือกันนะครับเนาะถ้าซื้อหมูแพงหลายอาหารหมูก็แพงนะครับยาและการบำรุงรักษา ก็ มีมูลค่าอยู่ บ่แม่นว่ารักษาฟรีนะครับยาเราก็ซื้ออะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นต้นทุนทั้งหมดเลยครับก็อยากให้เกษตรกรที่ซื้อไปเนี่ยซื้อในราคาที่เฮาอยู่ได้คุณครูอยู่ได้เกษตรกรอยู่ได้นะครับเนาะแล้วขายตอนขายออกไปก็มีกำไร เพิ่นก็ดีใจครับคุณครูก็ดีใจให้กันที่เพิ่นสามารถ สร้างรายได้ได้จากหมูของเฮานี่แหละครับพี่น้องเอาโอเคบัดนี้ครับเดี๋ยวคุณครูสิฉีดกันเริ่มพูดถึงของตัว AD3E นะครับตัวนี้คุณครูสามารถฉีดให้ลูกหมูได้ฉีดให้ได้ทุกอายุเลยนะครับแต่ทีนี้ครับแต่หลักๆคุณครูใช้สำหรับฉีดสำหรับแม่พันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแพะหรือว่าเป็นหมูนะครับเนาะเพราะ AD3E ก็จะไปช่วย ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับเนาะเพื่อให้วิตามินทุกตัวที่อยู่นี่ครับเพื่อให้ หมูบ่ให้แพะเฮาเนี่ยบ่ ไม่เป็นโรคหมันนะฮะไม่เป็นโรคหมันนะครับ ก็ตัวนี้เอาไปเสริมครับขาดไม่ได้เลยในฟาร์มต้องมีวิตามินติดฟาร์มไว้นะครับเนาะเพราะว่าเราผลิตลูกนะครับเราต้องการให้สินค้าเขามีคุณภาพส่งต่อถึงมือเกษตรกรแบบ อุดมสมบูรณ์แล้วก็แบบมีคุณภาพไปเพิ่นไปเลี้ยงใหญ่เร็วนะครับเนาะ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวคุณครูสิพาพี่น้องฉีดวิตามินให้หมูแล้วนะครับอันนี้ฮะ มื้อนี้นะครับก่อนที่เฮาสิฉีดเฮาต้องเลือกการใส่เข็มนะครับเนาะเข็มแล้วก็ใส่ลิงครับ คุณครูอยู่คนเดียววันนี้นะครับ ฉีดวิตามินเราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อซึ่งของหมูนะครับหมูน้อยนะครับเนาะ ชั้นสั้นไขมันเขาว่าท่านหลายครับพี่น้อง คุณครูก็เลยใช้เบอร์ ใส่เข็มเบอร์20อันนี้เข็มเป็นเบอร์ 20สั้นนะครับเป็นเบอร์20สั้น ประมาณ1เส้น นะครับ1เส้นครึ่งนะครับประมาณนี้ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เนาะนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับเนาะเข็ม ใส่ลิงที่เลือกใส่พี่น้องคุณครูใส่ลิงน้อยครับเห็นไหมครับใส่ลิงเล็กนะครับเพราะว่ามันจะมี ใส่ลิงน้อยนี่สิ ความมีสเกลครับมีสเกลบอกว่า1 cc อันนี้มันฮอดแค่3 cc นะครับเนาะ มี 0.5 แค่นี้ครับนี่ 0.5 นะครับเขาจะฉีดแค่ 0.5 ให้หมูน้อยครับฉีดเข้าใต้ผิวหนังมื้อนี้ก็สิมาสาธิตกันฉีดคนเดียว ฉีดผู้เดียวนะครับ นะฮะนี่เคนะ ก่อนอื่นเราดูดยาก่อนครับ นะครับ ฉีดยาให้ นะครับ วิตามินค่ะวิตามินของคาโตซานเนี่ยสิเป็นน้ำสีชมพูครับเห็นไหมเป็นน้ำสีชมพู คุณครูฉีดให้ เกินมาน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวคุณครูจะฉีดหมูนะครับพี่น้อง โอเคครับ วันนี้อยู่ผู้เดียวครับ ฉีดเข้าต้นขาด้วยครับ ปึ๊บ ครึ่งซีซีครับพี่น้อง แล้วก็กดนวดให้ละน้อยครับ นวดแล้วก็ทำสัญลักษณ์หน่อยว่าฉีดแล้ว เดี๋ยวรอครับทีนี้ นี่ครับย่างตัวนี้ผอมน้อยๆครับพี่น้องต้องฉีดวิตามินให้เขา นะครับนี่ ฉีดเข้าต้นขาเลย นะครับ ครับผมพี่น้องครับหลังจากเขาใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเก็บนะฮะ เดี๋ยวคุณครูต้องหาอันนี้เขาก่อน นะครับเนาะโอเคครับอย่างเข็มฉีดยาพวกนี้ครับเนาะ เขาต้องใส่ปลอกให้เรียบร้อยครับ ก็จะมีปลอกให้ เก็บอยู่นะครับเนาะ หลังจากนี้ก็ถอดแล้วก็ต้องเอาไปใส่ถุงพลาสติกนะครับเก็บรวบรวมไว้เพราะว่าพวกนี้จะกลายเป็นขยะที่มีพิษครับเป็นขยะอันตรายนะครับต้องเก็บไปทิ่มตั้งหากเลยนะครับเนาะไม่ได้ไปปิดไปปนกับ ขยะทั่วไปแล้วยาพวกนี้ก็ต้องใส่กล่องพี่น้องเอาใส่กล่องไว้แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นครับ ไปเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษาอายุการใช้งานเขาให้โดนถึงว่าเขาจะบอกว่า อยู่เป็นปีก็ช่างนะครับแต่เราก็ต้องเก็บไว้นะครับเขาใส่พอหอดปีแล้วครับเดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็ฝากไว้แล้วกันครับหลังจาก ใช้เสร็จต้องดูแลรักษาของเฮาน้ำครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ทำครบแล้วครับ นะฮะ ทำครบทุกตัวแล้วนะครับ มันก็จะมีอย่างซีโตเนี่ยก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่านม พี่น้องจะเห็นว่านม แม่เขานะครับสิเป็นนมใหญ่นมน้อยเห็นไหมครับ หมูเนี่ยจะ หมูน้อยเขาสิกินนมเดียวครับ นมเดียวตลอดจนการหอดยานมเลย นะครับเนาะ เขาสิว่ากินนมอื่นครับพี่น้องจองก็คือจองนมเดียวก็จะกินอยู่ตลอดตลอดตลอดนะครับและเทในนมแม่ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเห็นว่าเราทำสัญลักษณ์ไว้ข้างหลังนะครับเนาะมีหมูอยู่6ตัวครับพี่น้องมีหมูน้อย6ตัว นะครับเนาะก็ ฝ่าใหญ่ครับพี่น้องฝ่าใหญ่ฝ่าโตเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสิได้มาตอนครับเพราะว่ามีหมูน้อยแค่2ตัวเดี๋ยวชมบรรยากาศฟาร์มกันครับพี่น้อง อันนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ยานมแล้ววันที่29 29ยานมครับกสิขึ้น กสิไล่อีกแม่หนึ่งเอามาดูแม่สิเตรียมคลอดครับนี่ ตัวนี้นะครับเนาะ อันนี้เป็นท้อง3แล้วนะครับ ท้อง3ของเขาแล้ว ท้องใหญ่แล้วนะครับแล้วก็โตใหญ่ครับพี่น้อง นมเริ่มตั้งแล้วครับเริ่มตั้งเต้าแล้วนะครับเตรียมใกล้จะคลอดวันที่29นะครับ29พฤศจิกายน นะครับเนาะ ส่วนสองสาวนี่เป็นสัตว์แล้วครับ วันที่2ที่3ก็น่าจะวันที่22 23นี่ก็สิขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยวคุณครูสิไล่เขาซ่องนี่ครับ ไล่เข้า1ตัวก่อนสิผสมเป็น ตัวแรกก่อนตัวแรกที่ขึ้นเป็นสัตว์ ตัวคุณครับ ตัวนั้นจะขึ้นก่อนตัวจะมีกลดังๆแล้วก็ตัวนี้จะขึ้นตามหลังประมาณ 3-4 วันกับคงสิบเดผสมครับ จะให้ขึ้นรอบอีกรอบต่อไปจังสิผสมให้นะครับตัวนี้สิผสมตัวนี้สะก่อนพี่น้องเพราะว่าหนึ่งจะได้เป็นรอบๆครับตัวนี้คลอดต่อไปก็สิมีแม่หมูอีกแม่นึงคลอดต่อนะครับวางแผนวางแบบนั้นครับพี่น้องให้มีเงินหมูนี่หมุนเวียนกัน4ตัว5ตัวก็ ครบในหมุนในครบรอบในปีหนึ่งนะครับ1ปีก็เฮาสิ มีรายได้ทุกเดือนครับแผนว่าอย่างนั้นมันสิแม่นไปตามที่คุณครูวางแผนไว้บ่นะครับเนาะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้นะครับเป็นการคลิปให้วิตามินพี่น้องนะสามารถ มีวิตามินที่คุณครูแนะนำไปนะครับ3อย่างมีค่าตัวซ่านมี AD3E มี B12 เนาะที่คุณครูใส่นะครับอาจจะมีวิตามินอีกในกลุ่มอื่นๆอีกหลายอย่างครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องได้ไปเลือกใส่ไปเลือกให้มันเข้ากับโรคของหมูเห่าหรือ ในสิ่งที่เฮาอยากต้องการเสริมให้เขานะครับพี่น้องก็คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับเนาะก็คุณครูหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ กำลังแรงใจขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ที่มาติดตามนะครับแล้วก็ FC เก่าที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ KruThanพาทำขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับ